Channel ของบริษัทนะคะซึ่งประกอบด้วย Wholesale Business Retail Business และ Fast Food and Catering แล้วก็สรุปภาพรวมของ Marketing ในปีที่ผ่านมาค่ะ ในปีที่ผ่านมานะคะเรามียอดขายอยู่ที่ 5,534.2 ล้านบาทนะคะ แล้วก็มีต้นทุนนะคะอยู่ที่ 3,422.99 ล้านบาทคิดเป็น 61.9% นะคะ ต้นทุนถ้าเปรียบเทียบเปอร์เซ็นต์ต่อยอดขายกับปีที่แล้วเนี่ยก็สูงขึ้นเล็กน้อยนะคะ สาเหตุหลักๆก็เนื่องจากในช่วงปลายปี53เนี่ยราคาข้าวสาลีในตลาดโลกเนี่ย ปรับตัวสูงขึ้นนะคะแล้วก็ทยอยสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มาทยอยลดลงในช่วงปลายปี54แต่ว่าการปรับตัวนี้เนี่ยทางบริษัทก็ได้รับผลกระทบ คือค่อนขึ้นไปทีละ step ไม่ได้ขึ้นพรวดพราดทีเดียวแล้วก็ถ้าคิดภาพเฉลี่ยแล้วเนี่ย อัตราเปอร์เซ็นต์การขึ้นของแป้งสาลีที่บริษัทได้รับผลกระทบเนี่ยยังต่ำกว่าอัตราการเพิ่มขึ้นของข้าวสาลีในตลาดโลกนะคะ และอีกตัวหนึ่งที่กระทบต้นทุนในปีที่แล้วก็คือตัวกลุ่มไขมันนะคะที่เราทราบกันว่าไขมันปาล์มในช่วงปลายปี53เนี่ยก็ ทางประเทศเราก็ขาดแคลนแล้วก็ราคาสูงขึ้นนะคะแต่อย่างไรก็ดีเนี่ย ตอนนี้เรารับเอฟเฟกต์จากราคาน้ำมันเนี่ยประมาณ 5-6 เดือนเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ บรรทัดถัดไปก็จะเป็น gross margin นะคะในปีที่ผ่านมาเราทำ gross margin ได้ที่ 2,111 ล้านบาทนะคะคิดเป็น 38.1% ค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารนะคะอยู่ที่ 1,193.68 ล้านบาทคิดเป็น 21.6% ค่ะและมีกำไรนะคะอยู่ที่ 818.6 ล้านบาทนะคะคิดเป็น 14.8% ค่ะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะจากเมื่อกี้ก็สรุปได้ว่ายอดขายที่บริษัททำเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับปี53เนี่ยนะคะอยู่ที่ 20.4% และกำไรสุทธินะคะเพิ่มขึ้นถึง 32.9% ค่ะ ทั้งนี้เพราะว่ามีปริมาณขายสินค้ามากขึ้นมีการกระจายหน่วยขายที่มากขึ้นแล้วก็ออกสินค้าใหม่ๆซึ่งเราจะได้เห็นในสไลด์ถัดไปนะคะ อันนี้ก็เป็น ยอดขายที่โชว์ให้เห็น5ปีย้อนหลังนะคะ สังเกตได้ว่า เรามีอัตราเติบโตขึ้นทุกปีนะคะในช่วง5ปีนี้ตัวที่ปีที่เติบโตได้มากที่สุดคือปี 2008 นะคะ 31.8% แล้วก็ใน ปี54นะคะเติบโตจากปี53ถึง 20.4% นะคะ กราฟต่อไปก็จะเป็น กำไรนะคะกำไรสุทธิ ปีนี้ค่อนข้างสูงทีเดียวนะคะอยู่ที่ 39.9% เมื่อเทียบกับปี53นะคะคือ 818.6 ล้านบาทนะคะ แล้วก็ในปี 2008 เช่นเดียวกันนะคะก็กำไรก็สูงขึ้นเมื่อเทียบกับ 2007 ขึ้นสูงขึ้นถึง 43% นะคะถ้านับ5ปีย้อนหลังก็ ปีที่ผ่านมาทำได้เป็นอันดับ2นะคะกำไรที่สูงขึ้นค่ะ อันนี้เป็นยอดสัดส่วนรายได้ว่าโครงสร้างรายได้ของบริษัทเนี่ยประกอบด้วย หมวดอะไรบ้างนะคะ หมวดแรกเนี่ยที่เป็นรายได้หลักของบริษัทก็คือกลุ่มสินค้าค้าส่งนะคะเราทำยอดขายได้ในปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ 5,069 ล้านบาทคิดเป็น 91.6% นะคะ และกลุ่มค้าปลีกนะคะอยู่ที่139 ล้านบาทคิดเป็น 2.52% และกลุ่มฟาสต์ฟู้ดนะคะอยู่ที่318 ล้านบาทอยู่ที่ 5.75% แล้วก็มีกลุ่มส่งออกนะคะซึ่งเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วนะคะปีนี้ทำได้ที่ 7.5 ล้านบาทค่ะ อันนี้ก็ให้เห็นภาพว่าในกลุ่ม wholesale อย่างที่แจ้งไปเมื่อกี้นะคะ ประกอบด้วยสินค้าอะไรบ้างนะคะสินค้าจริงๆแล้วตัวที่กลุ่มเยอะที่สุดในกลุ่ม wholesale ตอนนี้คือกลุ่ม Snack Bread and Cake ซึ่งเป็น one portion ที่พร้อมทานได้ครั้งเดียวนะคะในต่อแพ็ค สัดส่วนอยู่ที่ 52.3 ค่ะแล้วก็ตัว Sliced Bread เนี่ยอยู่ที่ 41.9 นอกนั้นก็จะเป็นกลุ่มอื่นๆนะคะสินค้าอายุยาวอย่างเช่น fruit pie คุกกี้นะคะ butter toast นะคะอยู่ที่ 5.7% ค่ะ สำหรับในหมวดของค้าปลีกนะคะเราก็มี แยกออกเป็นกลุ่มได้3กลุ่มนะคะอันแรกก็จะเป็น เดลิยานะคะซึ่งเป็นร้านขนมอบสดที่หน้าร้านนะคะอยู่ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะคะหรือว่า office building นะคะสัดส่วนของเดลิยาที่ทำยอดขายกับ retail ในปีที่แล้วอยู่ที่ 55.1% และมาดามมาโก้นะคะอยู่ที่ 29.6% และ Good Morning Farmhouse ซึ่งเป็นฟาร์มเฮาส์ที่ขายตาม junction ของสถานีรถไฟหรือว่า office building นะคะอยู่ที่ 15.3% ค่ะ หมวดต่อไปนะคะจะเป็น Fast Food and Catering นะคะซึ่งเราก็แยกออกเป็น2กลุ่มค่ะคือ Fast Food and Catering ที่ส่งให้ตาม Fast Food Chain ต่างๆไม่ว่าจะเป็น McDonald's KFC Chesterfield A&W นะคะซึ่งส่วนใหญ่ก็ซื้อสินค้าจากเรานะคะทำยอดขายได้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 84.9% นอกจากนี้ก็จะเป็น Fried Product ก็คือขนมพวกชุบทอดเกล็ดขนมปังทอดต่างๆนะคะก็อยู่ที่ 15.1% ค่ะ อันนี้ภาคต่อไปนะคะจะเป็นสรุปผลการทำงานของทาง Marketing นะคะว่าปี 2011 เนี่ยเขาได้ทำอะไรบ้างนะคะ อันแรกก็จะเป็นการ relaunch สินค้าใหม่นะคะออกสินค้าใหม่ในปี 2011 นะคะตัวแรกก็ได้แก่ขนมปังสอดไส้ไก่หยองลูกเกดนะคะ อันนี้ก็วางตลาดตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมนะคะเป็นขนมปัง เนื้อเนียนนุ่มไส้ไก่หยองลูกเกดนะคะรสชาติก็กลมกล่อมทีเดียวนะคะซึ่งได้รับการตอบรับจากผู้บริโภคดีมากค่ะ ตัวต่อไปก็จะเป็น My Cake นะคะซึ่ง My Cake เนี่ยเรามี รสชาติใหม่2ตัวในปีที่แล้วคือ ผลไม้รวมนะคะแล้วก็วุ้นมะพร้าวค่ะซึ่ง2ตัวนี้ก็เริ่มวางจำหน่ายในวันที่5กรกฎาคมก็ได้รับการตอบรับที่ดีเช่นเดียวกันค่ะ ตัวต่อไปนะคะ New Product ก็ได้แก่ Daily Sandwich ไส้ไก่หยองน้ำพริกเผานะคะซึ่งตัวนี้ก็เริ่มวางจำหน่ายตั้งแต่วันที่25สิงหาคมค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะที่ได้รับการตอบรับที่ดีนะคะเป็นตัวที่ผลิตจากเครื่องจักรที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะคือขนมปังไส้กรอกค่ะ ตัวถัดไปอันนี้คือมีการ develop ขนมปังทาหน้าเดิมที่เราเคยขายอยู่นะคะเพิ่มสีสันเข้าไปรสชาติใหม่เข้ามาก็คือตัว ขนมปังทาหน้าแยมนะคะซึ่งมีทั้งเนยและก็แยมนะคะมี2รสชาติค่ะคือหน้าเนยแยมผิวส้มนะคะแล้วก็แบบสตรอเบอรี่ค่ะอันนี้วางจำหน่ายในวันที่10ตุลานะคะ อันนี้ก็จะเป็นการแพ็กเกจ redesign นะคะที่ Marketing ทำในปีที่แล้วเนี่ยนะคะก็จะมีหลายตัวทีเดียวนะคะอันแรกก็จะเป็นตัวฮอทดอกครีม50กรัมขนมปังสอดไส้นะคะแล้วก็เค้กโรลค่ะ แล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นกลุ่มขนมปังแพรนะคะแล้วก็กรอบเนยนะคะที่มีการ ปรับเปลี่ยนดีไซน์ให้จูงใจมากยิ่งขึ้นนะคะ นอกจากนี้เนี่ยนอกจากการ repackage แล้วเนี่ยเราก็ยังมีการปรับปรุงฉลากให้ดึงดูดนะคะมีความสวยงามแล้วก็สื่อสารให้กับลูกค้า ถึงจุดขายได้ดีขึ้นนะคะอย่างเช่นมีการ spark อยู่ที่ตรงฉลากว่าอร่อยคุ้มนุ่มทุกคำบนขนมปังสอดไส้นะคะ หรือว่ามี wording ที่เขียนว่าขนมปังนุ่มไส้เยอะอร่อยเต็มคำที่ตัว Daily Sandwich นะคะหรือว่าขนาดใหม่เพิ่มให้เต็มๆที่เค้กโรลอะไรเงี้ยค่ะ สำหรับปีที่แล้วนะคะก็ได้ทำ marketing ในด้าน advertising ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะอันแรกก็ทำโฆษณาผ่านทีวีนะคะ เป็น TVC ชุด Sandwich Variety นะคะกลุ่มผลิตภัณฑ์ก็คือกลุ่มผลิตภัณฑ์ขนมปังชนิดแผ่นค่ะ แล้วก็ TVC ชุดที่2ก็จะเป็นตัวเค้กโรลนะคะเป็นกลุ่มเค้กพร้อมทานนะคะ
มีเอาหนังมาให้ฉาย
มีด้วยค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวโดรายากินะคะผ่านทีวีเช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวจะฉายให้ดูนะคะ ไม่ได้ยิน ขอเสียงด้วยนะคะ ไม่ใช้ไหม